บอกว่าผมก็ตอนนี้ก็เป็นประธานของบริษัท Indeem ฮะ สิ่งหนึ่งที่ผมสนใจก็ผมรู้สึกว่าธุรกิจนี้มันน่าสนใจ เพราะอยู่ในเมืองไทยมา สี่สิบ กว่าปี
ไม่ใช่แค่ในประเทศไทยแต่ไปถึงทั่วโลกใช่ไหมคะ แล้วก็เล็งเห็นถึงตัวแทน
อายุน้อยร้อยล้าน The Special สร้างงานสร้างอาชีพ ขอเป็นสื่อกลางให้กับคนที่อยากมีอาชีพที่สอง เพราะสถานการณ์โควิดทำให้เรารู้ว่ายุคนี้อาชีพเดียวไม่เพียงพอ ทุกคนต้องกล้าที่จะลุกขึ้นเปลี่ยนแปลง และก้าวข้ามขีดจำกัดของตัวเอง เพื่อก้าวไปสู่ความสำเร็จ
Indeem มันแตกต่างจากบริษัทอื่นอย่างไรบ้าง
คือจริง ๆ แล้วสินค้าที่เราใช้ใน shelf ที่เราซื้อซูเปอร์มาร์เก็ตส่วนใหญ่เนี่ยฮะสี่สิบ ห้าสิบ หกสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยเป็นค่าการตลาดและค่า distribution หลักการก็คือว่าเราเอาสิ่งสิ่งนี้มาให้กับสมาชิกดีกว่าที่ให้เป็นค่าโฆษณาหรือค่า distribution ก็คือว่าเป็นเหมือนสหกรณ์เป็นเหมือนแพลตฟอร์ม เป็นที่รวมของการกระจายรายได้เข้าสู่สมาชิก นี่คือว่าเราก็เป็นแพลตฟอร์ม ที่มีระหว่างคนที่อยากเอาสินค้ามาขาย กับคนที่อยากทำธุรกิจ มันจะมีสักกี่ที่นะฮะแล้วก็มีคนมาสอน มีคนมาทำมีคนสำเร็จอยู่แล้ว แล้วก็มาคอยบอกมาคอยโค้ช
มันก็เป็นอาชีพหนึ่งมันเป็นธุรกิจหนึ่งที่จะต้องทำงาน Indeem ก็จะมีคำหนึ่งขึ้นมาคือ all lifestyle แต่ละคนถนัดแบบไหนทำแบบนั้น แต่เราจะมีวิธีการมีโค้ชสอนมีมีคนมาสอนให้จากคนที่ประสบความสำเร็จมาแล้วในการทำวิธีการต่างๆ นานาเหล่านั้นมาสอนคนนี้ถนัดแบบนี้เราเอาโค้ชคนนี้ไปสอน เพื่อให้เขาใช้วิธีการที่เขาถนัดออกไปทำรายได้จากการที่เขาเป็น all lifestyle ของเขาเองอย่างเงี้ยครับ
ความท้าทายและก็เสน่ห์ของธุรกิจเนี้ยก็คือว่า อาร์ โอ ไอ Return of Investment ก็คือว่าการลงทุนในแง่ของตัวเงินนะที่ต่ำกว่าธุรกิจอื่นว่า Return ที่กลับมาถ้าใส่ความพยายาม ใส่ความเข้าใจใส่เวลาเข้าไป
แล้วผมก็เชื่อว่าระดับพี่ณวัฒน์นะฮะระดับมิสแกรนด์ระดับน้องอิงฟ้าครับการร่วมมือกันในครั้งนี้ฮะในเมื่อของที่ดีเนี่ยสามารถที่จะตั้งงานขึ้นเพราะธุรกิจเนี่ยมันก็คือธุรกิจ healthcare แล้วผมก็มีความเชื่อว่าคอลลาเจนตอนนี้ครับสามารถที่ไปอยู่ในบ้านของทุกคนได้
แล้วก็เชื่อว่าคอลลาเจนอิงฟ้าก็เช่นเดียวกัน ถ้าหากว่าใครได้ลอง เขาก็จะขายได้ตัวเขาเองด้วย เพราะว่ามันดีจริง ๆ ใช่ค่ะ มีเป้าหมายสูงสุดของเราแล้วเราก็อยากจะให้ยอดขายไม่ใช่แค่ในประเทศไทย แต่ไปถึงทั่วโลกใช่ไหมคะ แล้วก็เล็งเห็นถึงตัวแทน มันสามารถที่จะกระจายรายได้ให้กับคนที่เขาไม่มีงานไม่มีอาชีพ สามารถที่จะมาเป็นตัวแทน แล้วก็สามารถที่จะหารายได้เสริมจากตรงนี้ไปได้ หรือเป็นรายได้หลักก็ว่าได้ใช่ค่ะ